ครับตลอดปี 2564 ที่ผ่านมาฮะคู่จิ้นหรือว่าคู่จริงคู่นี้ปังแบบสุดๆครับบิวกิ้นกับพีพีกฤษฏ์ครับโอ้โหโด่งดังจริงๆครับต้องบอกเลยว่าเขาโด่งดังมาจากซีรีส์ครับที่เล่นด้วยกันเนี่ยนะฮะกับแปลรักฉันด้วยใจเธอและทั้งคู่ก็แสดงออกมาได้ดีมากๆจนโด่งดังไปทั่วโลกครับแถมยังส่งผลให้ทั้งคู่เนี่ยได้รางวัลครับจากงานประกาศรางวัลครับ Seoul International Drama Award 2021 ครั้งที่ 16 ครับที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้อีกด้วยครับ
เนี่ยแล้วตอนนั้นก็ไปแบบโอ้โหหล่อมากอะคุณติดตามภาพจากเมืองไทยกันเนี่ยเนาะแล้วนอกจากความปังด้านการแสดงแล้วนะคะ
โอ้ปังอ่ะ
อีกหนึ่งความปังก็คือธุรกิจนี่ดารามีธุรกิจกันเยอะคุณผู้ชม ทั้งคู่นี้นะเขาลงทุนทำร่วมกันก็คือผลิตภัณฑ์บำรุงริมฝีปาก
อุ้ย
อุ้ยพอพูดถึงผลิตภัณฑ์บำรุงริมฝีปากมันคิดดีไม่ได้เลยจริงๆคิดเยอะเพิ่งเปิดตัวไม่นานด้วยนะ
เอาเจ้าคุณคิดอะไรอ่ะ
แต่ว่าขายดีมากได้รับการตอบรับจากแฟนๆ จนต้องประกาศหยุดสั่งซื้อไว้ก่อนค่ะ
จริงก็หยุดเพื่อไป set system ให้มันดีขึ้นมากกว่า เพราะว่าตอนที่ส่งแรกๆมันอาจจะมีปัญหาบ้างบางอย่าง
จริงๆอย่างที่พี่บอกคือช่วงแรกมันจะเหมือนกับว่าเราก็จะได้รับ feedback
ใช่
จากเหมือนลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับว่ามันมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าพอมันเริ่มมาเรื่อยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยสำหรับปีนี้เราลองเบรกออเดอร์ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปแก้ปัญหาหลังบ้านแล้วเดี๋ยวปีหน้าเราจะกลับมาใหม่กับระบบที่ดีกว่าเดิมช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเราก็มีนัดคุยนัดประชุมกันตลอดว่าเอ้ยเราจะแก้ปัญหาในแต่ละจุดยังไงเราจะต้องเหมือนกับว่าลงไปทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเหมือนเราอยากให้ลูกค้าเราได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด
อย่างช่วงแรกจะมีปัญหาเรื่องบัญชีครับคือเหมือนกับว่า
ใช่ใช่
โอนเงินเข้าไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับว่าทางทีมเขาไปเปิดเป็นบัญชีออมทรัพย์แล้วเหมือนกับวันหนึ่งมันจะ limit ได้แค่ใช่ใช่อันนี้ก็เหมือนกับว่าต้องไปแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ต้องไปแก้ปัญหาตรงนี้มันจะมีอะไรจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยทุกวัน
ใช่ครับ
หุย
หุยเนี่ยมันต้องแบบเนาะยังไง
ระบบจัดการดีเพราะว่าออมทรัพย์มันเข้าได้แค่นี้แสดงว่ายอดขายปังมากจริงๆใช่
มันจะมีรายละเอียดเยอะเนาะในการทำธุรกิจโดยเฉพาะการสั่งของการโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบต้องหยุดยอดไว้ก่อน
ครับ แต่สิ่งที่ผมอยากรู้คือผลิตภัณฑ์ที่เขาทำคู่กันเนี่ยมันคือเกี่ยวกับเรื่องของริมฝีปากแล้วเวลาเขาทดสอบผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาทดสอบยังไงครับ
ค่ะ มันก็ต้องเป็นปากกับปากปะคุณ
เอาว่าดูว่าริมฝีปากมันแบบว่าชุ่มชื้นไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ดิฉันหมายถึงปากบนกับปากล่างเรา
อ๋อก็นึกว่าแบบ
ว่ามันจะเปาะเปาะอย่างนี้ด้วยกันอย่างนี้
อันนึกว่าแบบพอเทสปุ๊บเฮ้ยยังไม่นิ่มต้องปรับสูตรอะไรอย่างเงี้ย อะไร อะไรกัน
จะเขินไง
ช
คิดตาม
อบ ยังไงก็รอไปอุดหนุนแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้เขาเบรกเพื่อระบบการจัดการที่มันดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะเห็นน้องเลยยิ่งเขิน